สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาชมในขณะนี้นะ พบกับแม่หญิงสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านสิริพร OTOP นะแม่หญิงนะเป็นผู้ประกอบการ OTOP สินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะหมู่บ้านช้างในระดับห้าดาวเลยนะคะเป็นของดีหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์เป็นของที่ระลึกนะคะของชุมชนหมู่บ้านช้างบ้านตะกลางตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะก็คือหมู่บ้านช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะถ้าท่านใดอยากได้สินค้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์งาช้างหรือเครื่องประดับเกี่ยวกับ วัตถุมงคลเกี่ยวกับช้างนะคะโทรมาสอบถามแม่หญิงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก แปด สี่ สี่ เจ็ด แปด แปด นะคะและเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ สอง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะคะ ก็ที่ร้านเนี่ยก็จะมีใบอนุญาตนะคะค้าขาย งาช้างอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะเพราะว่าทางร้านเนี่ยนะเป็นผู้ประกอบการค้างาช้างอย่างถูกต้องตามกฎหมายเลยนะคะนี่ก็จะมีใบ เราจะมีใบขออนุญาตนะคะ ค้างาช้างอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะพี่ๆคะ แล้วก็แล้วก็จะมีใบกรมปศุสัตว์ด้วยนะคะที่ ได้ค้าขายเกี่ยวกับซากสัตว์นะคะมีใบอนุญาตนะมีการขออนุญาตนะเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็จะมีนะ มีใบผ่านอุตสาหกรรมนะคะของจังหวัดนะคะว่าสินค้าของเราเนี่ยได้ผ่านอุตสาหกรรมนะคะอย่างสวยงามด้วยนะแล้วก็ถูกต้องด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเป็นผลิตภัณฑ์ OTOP สินค้าประเภทห้าดาวเลยทีเดียวเชียวนะคะ ตั้งอยู่ที่ร้านสิริพร OTOP นะคะร้านอยู่ที่หมู่บ้านช้างนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวจะพาพี่ๆนะคะมาดูสินค้าว่าที่ร้านเนี่ยนะมีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ที่ร้านเนี่ยค่อนข้างมีสินค้าหลายอย่างมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะพามาดูประเภทแหวน กล้องดูตามตู้ได้นะคะ มีแหวนนะมีแหวนเอาแหวนมาดูหน่อยนะคะมีทั้งแหวนเครื่องเงินมีทั้งแหวนงาช้างมีแหวนขนหางช้างเอามาดูที่แหวนเลยนะอันนี้ก็จะเป็นแหวนงาช้างนะคะอ่าอันนี้เป็นแหวนงาช้างนะคะก็ราคาเนี่ยนะคะก็มีตั้งแต่ราคาห้าร้อยบาทนะคะเป็นต้นไปเลยนะมีตั้งแต่ราคาห้าร้อยบาทเป็นต้นไปเลยนะคะพี่ๆคะนี่ มีหลายราคา ห้าร้อย บาทจนถึง สามพัน บาทนะขึ้นอยู่กับความกว้างความหนานะคะของอ่างาช้างด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์งาช้างนะคะ แล้วก็ถ้าอยากได้เป็นผลิตภัณฑ์ ที่มีทั้งงาช้างและหางช้างด้วยก็จะเป็นแหวนนะคะ จะเป็นแหวน จะเป็นแหวนงาช้างพันด้วยขนหางช้างนะถักพี่รอดนะคะถักพี่รอดนะคะ เป็นของดีมากๆเลย งาช้างเนี่ยเขาใส่เพื่อเสริมบารมีเสริมอำนาจโชคลาภวาสนาให้สูงขึ้นนะหางช้างเนี่ยใส่เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งรังควานนะคะ หรือถ้าอยากได้เป็นแหวนงาอาหารขนหางช้างถักทรงพิรอดอ่า เกลี้ยงๆก็มีนะคะ คือสินค้าที่ร้านเนี่ยค่อนข้างจะมีหลายอย่างมากๆเลยนะคะ ทักมาสอบถามได้นะคะ มีทั้งในเพจนะคะ เพจ Facebook YouTube นะคะ มีหมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพามาดูสร้อยกันนะคะ มีทั้งสร้อยงาช้างก็มีสวยๆนะคะ สร้อยค่ะ เดี๋ยวเอาสร้อยตัวอย่างมาให้ดูหน่อยสวยๆสร้อยหัวช้างนะ มีหลายอย่างมากๆเลย จริงๆแล้วมีลูกค้าแวะมาดูบ่อยเป็นประจำนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนนะ ถ้าอยากได้สินค้าเกี่ยวกับงาช้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสร้อยนะคะ เป็นสร้อยงาช้าง ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเม็ดงาช้างหมดเลยทั้งเส้นนะ แท้ด้วย รับประกันแท้ตลอดชีพการใช้งานนะคะ ทางร้านมีใบอนุญาตให้ค้างาช้างอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ สวมได้ค่ะ ปกติถ้าพี่ๆท่านใดที่ไม่รู้ว่า เอ๊ะ เราใส่สร้อยความยาวเท่าไหร่นะคะ น้องหญิงจะบอกเลยว่าไซส์ที่น้องหญิงใส่เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นไซส์ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้ว ก็คือมันจะเป็นไซส์มาตรฐานเลยที่สวมหัวคนได้ทุกคนเนาะ จะเป็นไซส์ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะพี่ๆ หรือถ้าอยากได้สั้นนะ อยากได้สั้นเหมือนสร้อยที่หญิงใส่อ่า ใส่เส้นเส้นเส้นนี้นะคะ สร้อยอ่าสร้อยเส้นนี้เป็นบ่วงพญานาค สร้อยเส้นนี้ความยาวอยู่ที่ สิบหก นิ้วนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับอ่าลูกค้านะ อยากได้สร้อยขนาดไซส์ยาวหรือไซส์สั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับไซส์ยาวไซส์สั้นก็ราคามันก็ลดหลั่นไปตามความยาวความสั้นด้วยนะคะ มีหลายอย่างนะคะ ก็จะเป็นสร้อยเส้นเล็กก็มี ถ้าไม่ใหญ่นะคะ ก็จะเป็นสร้อยเส้นเล็กก็มี อันนี้ก็จะเป็นไซส์นะคะ อ่าไซส์เม็ดขนาดสี่มิลนะคะ ปกติหน้าร้านเราขายอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ สามารถลดราคาได้นะ ท่านใดที่สนใจจริงๆนะคะ แม่หญิงลดราคาให้อยู่แล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์มีหลายอย่างนะ แล้วก็ขอโอ้อันนี้ก็จะเป็นแบบ อันนี้สำหรับพรมน้ำมนต์นะคะ จะเป็นพรมน้ำมนต์ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะ ที่ชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะคะ ที่พรมน้ำมนต์นะคะ เอาไปถวายให้กับวัด หรือจะเอาไปไว้ในบ้านก็ได้นะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับบ้าน เวลาเรามีงานนะคะ ขึ้นบ้าน หรือเรามีงานเอ่อทำบุญบ้านนะคะ ก็ใช้ไม้พรมน้ำมนต์นี่เลยนะคะ เป็นขนหางช้างนะคะ เอาไว้ไปปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งรังควานนะคะ จากเรื่องผีปีศาจและก็สิ่งที่มองไม่เห็นกันเรื่องไม่ดีต่างๆนะเข้าบ้านนะคะนี่ มีสินค้าหลายอย่างนะคะก็จะขอเรียนแจ้งว่าท่านใดอากำไรมือมาดูเอาขึ้นมารอเอาขึ้นรอเลยถ้าท่านใดเนี่ย ถ้าอยากจะซื้อเป็นงากิ่งๆนะแม่หญิงขอแนะนำเลยนะคะว่าถ้าจะซื้อเป็นงากิ่งๆเนี่ยต้องซื้องาที่ถูกต้องตามกฎหมายนะทำไมจะรู้ไม่รู้ว่างาแบบไหนที่มันถูกต้องตามกฎหมายถ้างาถูกต้องตามกฎหมายนะก็จะมีลักษณะแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตพ่อพระพิฆเนศนะคะจะดึงตัวอย่างมาให้พี่ๆดูนะงาช้างเนี่ย งาช้างที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนะคะก็คือช้างเชือกนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการลงทะเบียนกับกรมอุทยานไว้เรียบร้อยแล้วนะพอเวลาช้างเชือกนั้นล้มนะก็จะมีสติกเกอร์นะจะมีสติกเกอร์แบบนี้นะคะแปะเอาไว้ในงาช้างนะที่มาจะได้รู้ว่าเออช้างมันมีที่มาที่ไปกับช้างเชือกไหนนะคะ สติกเกอร์จะเป็น ดี เอ็น พี เอ แล้วก็รหัสมันจะไม่เหมือนกันเลยนะแต่ละชิ้นเนี่ยจะรหัสไม่ซ้ำกันนะรหัสไม่ซ้ำกันนะคะแล้วก็งาช้างเชือกนี้นะคะช้างเชือกนี้เนี่ยเป็นงากิ่งนะคะปกติหน้าร้านเราขายที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะ สี่แสนเก้าหมื่น บาทสวยมากๆเลยอันนี้ก็เป็นล้มช้างล้มนะช้างล้มเองตามธรรมชาติปกตินะคะคนไทยเรานะบอกตรงๆเลยว่าไม่มีการฆ่าช้างมาแต่อย่างใดนะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนไทยเรารักช้างมากๆแล้วก็ช้างเนี่ยบอกตรงๆเลยว่ามีมูลค่าที่สูงใช่ไหมคะไม่ไม่ใช่ถูกนะคะช้างเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาแต่งามาทำเป็นผลิตภัณฑ์หรือเราเอามาขายเฉพาะงาหรือเอามาขาย เป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยบอกตรงๆว่าไม่คุ้มนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีทางที่จะฆ่าช้างนะคะเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ขายแน่นอนนะคะหญิงรับประกันเลยนะคะเราจะได้มาต่อเมื่อคือช้างเสียชีวิตแล้วตามธรรมชาตินะบางทีช้างเป็นโรคบ้างป่วยบ้างหรืออายุไขเขานะคะสิ้นนะคะแล้วก็จะได้นำผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับช้างมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ให้ทุกๆคนได้บูชากันนะคะนี่และลักษณะนี้บางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมผมเคยได้งาช้างปลายตันบางคนได้กวงมือเป็นรูนะคะอันนี้ขออนุญาตแจ้งก่อนลักษณะงาช้างนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่า ช้างเนี่ยเสียชีวิตแล้วพอเวลาเขาถอดงานนะคะจะมีรูแบบนี้นะคะจะมีรูแบบนี้ก็คือช้างเนี่ยล้มแล้วเท่านั้นนะคะถึงได้มาแล้วถึงจะเป็นรูแล้วก็มันจะค่อยๆตันค่อยๆตันจนมาถึงปลายเลยนะคะ คู่นี้ สี่แสนเก้าหมื่น ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามได้นะคะเดี๋ยวแม่หญิงถูกใจลดให้แน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเรามาดูผลิตภัณฑ์ต่อไปเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ มีแบบไหนบ้างจริงๆแล้วมีหลายอย่างมากเลยนะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันอันนี้ก็จะมีสติกเกอร์เพราะว่าเวลาเราตัดงาช้างเนี่ยนะเขาตัดเพราะว่าบางทีช้างเนี่ยมันหนักมันใหญ่มากมันยาวมากเขาก็ต้องตัดปลายนะเขาก็ต้องตัดปลายออกนะพอเวลาตัดปลายออกก็ต้องมีการแจ้งนะกรมอุทยานให้มีการตรวจสอบว่าเอองาช้างที่ได้มาเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายไหมได้มาอย่างไรนะคะแบบนี้ก็ถือว่าถูกต้องตามกฎหมายและมีการแจ้งขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถึงได้เอามาทำเป็นผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะแล้วก็นี่ค่ะเดี๋ยวแม่จะให้ดูผลิตภัณฑ์ที่ร้านเนี่ยค่อนข้างมีหลายอย่างเพราะว่าที่ร้านเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของดีหมู่บ้านช้างจริงๆมีทั้งกำไลมือสิบมิลนะคะอันนี้ไซส์ที่หญิงถืออยู่เนี่ยชี้นะคะจะเป็นเม็ดอ่ะเป็นอ่ากำไลโดนัทเขาเรียกว่าทรงกลมนี้นะคะจะเรียกว่ากำไลโดนัททรงโดนัทนะคะขนาดสิบมิลนะคะ สวมได้นะหรือท่านใดที่ข้อมือใหญ่นะเอาไปผ่าแล้วก็ทำเครื่องเงินได้นะคะอันนี้จะเป็นไซส์สิบมิลนะคะราคาก็อยู่ที่ประมาณวงละ แปดพัน บาทจ้า ลดราคาได้ถูกใจเดี๋ยวลดให้นะอันนี้ก็จะเป็นไซส์ขนาดแปดมิลนะไซส์ขนาดแปดมิลแล้วก็นะคะด้านกลมๆเนี่ยก็จะเป็นเม็ดประคำนะคะเป็นเม็ดประคำอันนี้ก็จะเป็นเม็ดประคำไซส์ขนาดสิบมิลนะคะก็จะเป็นแบบเอ็นยืดสามารถสวมได้ง่ายๆเลยนะคะสวมใส่ได้ง่ายๆเลยนะ นี่ก็จะเป็นแบบ ตัวช้างบ้างจี้มีวัวมีอ่ะปีสิบสองนักษัตริย์เลยมีวัวมีปีหมูปีหมาปีแพะมีทุกปีเลยนะคะ อันนี้จะเป็นกำไลข้อมือนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ต่างหูก็มีนะคะถ้าพี่ๆทุกคนบอกว่าอุ้ยกำไลทรงกลมเนี่ยไม่ชอบนะไม่ชอบกำไลทรงกลมก็จะเป็นกำไลทรงหลังเต่าถ้าทรงนี้ก็จะเป็นทรงหลังเต่านะเป็นทรงครึ่งวงกลมนะเขาเรียกว่าทรงหลังเต่าหรืออีกเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นทรงท้องปลิงนะนี่ พวกนี้ราคาก็ขึ้นอยู่กับหน้ากว้างเนาะว่ากว้างขนาดไหนแต่ที่ที่แม่หญิงถืออยู่เนี่ยนะคะจะเป็นไซส์ขนาดยี่สิบมิลนะคะความกว้างอยู่ที่ยี่สิบมิลนะคะยี่สิบมิลนะคะ ถ้าไซส์นี้ก็อยู่ที่ยี่สิบห้ามิลนะไซส์นี้อยู่ที่ยี่สิบห้ามิลนะคะ แล้วก็โอ้ผลิตภัณฑ์เยอะ อันนี้ก็จะทำเป็นแบบว่าเครื่องเงินเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถแบบว่าใส่สำหรับคนที่ข้อแขนใหญ่หรือไม่ชอบแบบสวมนะก็ทำแบบผ่าแบบนี้นะทำแบบผ่าที่ร้านก็มีแบบสำเร็จขายเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ผ่าให้เรียบร้อยเลยนะคะไซส์ที่ถืออยู่เนี่ยเป็นไซส์ขนาดแปดมิลนะคะราคาอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะคะหมื่นต้นๆเป็นเครื่องเงินสุโขทัยนะเป็นของดีของจังหวัดสุโขทัยนะคะเป็นของดังนะคะเป็นสินค้าOTOPสุโขทัยนะคะนี่ มีหลายอย่างมากๆเลยค่ะพี่ๆนะคะเช่นนี่โอ้โหนะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูอ่ะให้ดูใกล้ๆเลยนะคะนี่ก็จะเป็นพวกจี้นะคะปีสิบสองนักษัตริย์นะปีทั้งจี้มีปีหมูปีไก่มีวัวนะคะมีแพะมีหนูมีหมูมีกระต่ายมีมังกรมีลิงนะคะมีงูโอ้ยมีเยอะมากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะนี่ มีจี้ดอกไม้สวยๆด้วยนะคะมีจี้ดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ ราคาก็ขึ้นอยู่กับความเล็กและความใหญ่นะของงาช้างด้วยนะคะ ของมีเยอะมีพระสมเด็จนะให้ดูจริงๆแล้วอ่ะเราจะให้ดูแค่เบื้องต้นเพราะว่ามันเยอะเนาะเราดูให้ไม่หมดแน่นอนนะ นี่ ก็จะเป็นพระสมเด็จก็มีนะจี้เขี้ยวงานะหัวแหวนนะจี้ช้างนะสิงห์โอพระเปยิ้มพระพุทธรูปนะคะพระศิวลีนะมีจี้หัวช้าง มีหลายชนิดนะคะนี่ให้ดู ยังไม่จบนะนี่เดี๋ยวให้ดูแค่เบื้องต้นเฉยๆ นี่นี่จะเป็นพวกงานแกะองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะงานพญาครุฑนะคะแล้วก็เอ่อ จี้เขี้ยวนะคะแล้วก็หัวช้างนะนี่ก็จะเป็นลักษณะสวยมากๆเลยนะคะมีหลายชนิดมีหลายอย่างนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามาชมในขณะนี้นะฝากติดตามร้านด้วยนะคะ ฝากติดตามร้านด้วยนะกำไลขนหางช้างก็มีนะคะกำไลขนหางช้างก็มีนะคะความราคาก็ขึ้นอยู่ว่า เอ่อ กลมใหญ่เล็กขนาดไหนเนาะราคาสตาร์ทอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทเป็นต้นไปราคาสตาร์ทอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทเป็นต้นไปนะคะยินดีให้บริการนะท่านใดที่อยากได้สินค้าอย่าลืมนะคะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก แปด สี่ สี่ เจ็ด แปด แปด นะคะและเป็นเบอร์ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ สอง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะคะและเดี๋ยวจะให้ดูความ Amazing ของ ของงานนะคะ งาช้างกลายเป็นไม้นะนี่ หูชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์งาช้างกลายเป็นไม้นะคะ นี่ อันนี้เป็นงาช้างนะพี่ๆคะแต่เป็นงาช้างกลายเป็นไม้แล้วนะมางาช้างกลายเป็นไม้ค่ะนี่อันนี้หญิงเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์นะซึ่งมีไม่เยอะนะหญิงบอกเลยว่าซึ่งมีไม่เยอะแค่นี้ก็หมดแล้วหมดแล้วก็คือหมดเลยก็คืออายุประมาณโอ้โห สองหมื่นกว่าปีเลยนะคะเนี่ยอายุสองหมื่นกว่าปีนะคะแล้วก็ได้มานะคะโดยบังเอิญนะคะท่านใดที่สนใจอยากได้งาช้างโบราณงาช้างกลายเป็นไม้นะเป็นหรือว่างาช้างดำนะคะสอบถามเองได้นะมีจำนวนจำกัดนะคะพี่ๆขายมีจำนวนจำกัดนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าทำไมแม่หญิงถึงพูดว่าเป็นงาช้างกลายเป็นไม้เพราะว่านี่นะคะหญิงได้มาจากท่อนนี้นะได้มาจากชิ้นนี้นะดูใกล้ๆนี่งาช้างดำหรือเรียกหนึ่งว่างาช้างกลายเป็นไม้อายุสองหมื่นกว่าปีเลยนะอายุสองหมื่นกว่าปีเลยนะคะนี่ สวยงามมากนะหญิงบอกเลยว่าถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยก็คือหาไม่ได้แล้วนะเนื้อจะไม่ใช่สีสีขาวเพราะว่าปกติงาช้างใหม่นะคะปกติงาช้างใหม่ก็จะเป็นสีนี้นี่งาช้างงาช้างปัจจุบันนะคะ อาช้างงาช้างปัจจุบันแล้วมาดูเนื้อค่ะเห็นไหมดูเนื้อเนื้อไม่เหมือนกันเลยนะคะเนื้อไม่เหมือนกันเลย สีดำกับสีขาวนะคะ ท่านใดนะคะอย่าลืมนะคะพี่ๆคะฝากติดตามร้านหรือกดติดตามเพจให้แม่หญิงหน่อยเนาะช่วงนี้นะคะเป็นโควิดกันเยอะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะด้วยความเป็นห่วงของแม่หญิงนะคะท่านใดอยากได้สินค้าอย่าลืมนะโทรมาที่เบอร์จดค่ะ ศูนย์ แปด สาม หก แปด สี่ สี่ เจ็ด แปด แปด นะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้นะคะ ศูนย์ แปด สาม หก แปด สี่ สี่ เจ็ด แปด แปด หรือจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ สอง สาม สองหนึ่งเก้าศูนย์ นะคะ ยินดีให้บริการนะ อย่าลืมนะว่าร้านแม่หญิงอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์หมู่บ้านช้าง ก็คือหมู่บ้านช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ ห่างจากตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์เนี่ยหกสิบกิโลเมตรนะคะ ห่างจากตัวเมืองสุรินทร์เนี่ยหกสิบกิโลเมตรนะ ยินดีให้บริการนะคะ อย่าลืมนะคะ ทาง YouTube เราก็มีให้บริการนะ ทางเพจนะ ติดตามได้ที่เพจแม่หญิงสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะคะ และร้านสิริพรโอท็อปนะคะ ใน Facebook เนาะนะคะ อย่าลืมค่ะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ